สวัสดีครับ EQ จากบ้านบล็อกเชนนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปเล่นตัว Testnet ของตัว ZetaChain นะครับ ZetaChain คืออะไรผมเขียนบทความไว้แล้วใน Telegram ไม่ใช่ใน Twitter แล้วก็ใน Facebook นะครับ เพื่อนๆสามารถจะไปหาอ่านหรือทำความเข้าใจแบบพื้นๆกันได้นะครับ ผมเขียนแบบพื้นๆเลยนะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะศึกษาลงลึกสามารถเข้าห้อง Discord นะครับ ไปที่ Zeta Starter นะครับ มันจะมีบทความที่ลงลึกเข้าไปอีกนะครับ แต่วันนี้เราไปทำตัว Testnet โดยใช้งบประมาณแค่0 บาทกันดีกว่านะครับผม เพื่ออะไร เพื่อเราลุ้น AirDrop ครับทำภายในสิ้นปีนี้ก็ดีนะ เผื่อบางทีเขาอาจจะ snapshot สำหรับตัว ZetaChain นะครับ ถ้าพูดเป็นภาษาของผมเลย ผมเขียนมาแล้ว ก็คือเน้นการสร้างเครือข่ายสังคมพวกโซเชียล รูป NFT การทำงานร่วมกันของทุกเชน Ethereum Matic หรือ Polygon Binance Smart Chain OP ให้มันสามารถที่จะเชื่อมต่อข้อมูลกันได้นะครับ แล้วก็สามารถจะมองเห็นด้วยกันได้ ประมาณนี้แล้วกันครับ แล้วก็ผมรับปากไว้ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะทำทั้งหมด 5 EP นะครับ EP แรกจะเป็น EP ของตัว Test Zeta อย่างเดียวเลยแบบง่ายๆเลยนะครับ ใช้งบประมาณแค่0 บาท ส่วนตัวอื่นเดี๋ยวผมค่อยทำลงคลิป EP 2 EP 3 แล้วก็ EP 4 ตามลำดับแล้วกันนะครับ เอาละเดี๋ยววันนี้เราไปกันก่อนเบื้องต้นนะ เริ่มต้นมานะครับ ให้เพื่อนๆคลิกใต้ลิงก์เลยนะครับ มันจะมีลิงก์รวมชื่อว่า Linktree เนาะมันจะรวมกันกับพวก ZetaChain ทั้งหมดเลยนะครับผม ทีนี้วันนี้เราทำแค่ตัวเดียวก็คือตัว Zeta Lab การตัว test ตัวเดียวนะครับผม เอาละพอผมเปิดมานะครับ เราก็กด Connect ตัวของโปรแกรมได้เลย ให้เชื่อมต่อกับ Twitter กับ MetaMask นะครับ เพื่อนๆจะเป็นหน้าจอแบบผมเลย อันนี้ผมไม่ได้เล่นอะไรเลยนะครับ เอา ID ของแฟนมานะครับ โอเค พอกด Connect ไปปุ๊บใช่ไหมเขาจะให้เชื่อมต่อ MetaMask นะครับ เพื่อนๆก็ไปโหลด MetaMask ให้เรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องติดตั้งเชนอะไรทั้งสิ้นนะครับ เห็นไหมมันก็จะ add chain ให้เราเรียบร้อยเลยนะครับ เรียบร้อยแล้วก็การจำกัดนะครับในเรื่องของ Twitter เพื่อนๆจะต้องสมัครไปแล้ว 1 เดือนเป็นต้นไปเนาะเพราะว่าตอนแรกผมไปลงเว็บใหม่แล้วก็ทำทวิตใหม่นะครับ จะมาอัดคลิปให้เพื่อนๆแหละพออัดไปแล้วมันไม่สามารถที่จะส่งเหรียญ Zeta ไปหาเราได้นะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะต้องมี Twitter 1 เดือนขึ้นไปเนาะมันถึงจะส่งเหรียญไปหาเราได้นะครับ เรียบร้อย ตอนนี้เราจะได้ 3 เหรียญ Zeta แล้วนะครับผม ถ้าเพื่อนๆจะ add เหรียญ Zeta นะครับ contract อยู่ด้านล่างนะครับ ถ้าอยู่ใน chain ของ Test Ethereum ก็ใช้ contract ตัวนี้ BSC Test ก็ใช้ตัวนี้ Polygon Test ก็ใช้ตัวนี้นะครับผม โอเคนะหลังจากเราได้เหรียญนะครับลำดับต่อไปนะครับ ก็กดมาที่ลิงก์3ก็ได้นะครับ แล้วจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆเข้าไปยังคำสั่งคำว่า Discord โอเคพอหลังจากที่เราเข้ามานะครับ หน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะครับผม นี่สมัครใหม่เลยเห็นไหมเราก็กดติ๊กถูก Verify เข้าไปครับผมเมื่อเข้ามาปุ๊บให้เราลงมาข้างล่างสุดเลือกเป็นห้องภาษาไทยนะครับ เห็นไหมห้องไทยก็จะขึ้น ส่งคำทักทายไปหน่อย ทีนี้นะครับให้มาที่ตรง Zeta Function นะครับ เราจะใช้คำสั่ง copy ตัวนี้เลยนะครับ Zeta Function dot ทีนี้ให้เรากดไปที่เบราว์เซอร์นะครับ ตรง MetaMask เลือกกระเป๋า address ของเรา นี่ตัวนี้นะครับ copy แล้วก็วาง จากนั้นนะครับ มันจะมีคำสั่งบอทที่ส่งมาให้เราทั้งหมด 4 เว็บไซต์ให้เพื่อนเปิดทั้ง 4 เว็บไซต์เลยครับ 1 2 3 และก็ 4 ครับ โอเค ก่อนที่เราจะเริ่มเล่นนะครับ ตัว testnet อ่ะ เราจะต้องมีเหรียญก่อน ซึ่งมันไม่ต้องใช้เงิน เราสามารถขอเหรียญ testnet ได้ฟรีๆนะครับผมก็กด Ctrl V วางลงไป แล้วก็ให้เขาส่งเข้าไปที่ Matic ทำเหมือนกันทั้ง 4 เว็บเนาะ เดี๋ยวผมทำให้ดูเลยนะครับผม สำหรับการขอเหรียญตัว testnet ของ Ethereum นะครับ มันจะขึ้นข้อความสีแดงแบบนี้ก็คือเพื่อนๆก็ต้องสมัครนะ ถ้าเพื่อนๆเปิด ID ใหม่นะครับ ยังไม่เคยเข้าตัว Alchemy ใช่ไหมเพื่อนๆก็ต้องสมัครให้เรียบร้อยนะครับ ตรงส่วนนี้ก็กรอกข้อมูลให้เรียบร้อยแล้วก็เลือกอะไรก็ได้ครับ เลือกไปเลยนะครับผม ตรงนี้กดข้ามได้เลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ เมื่อเราสมัครเสร็จแล้วกด Ctrl V วางเข้าไป แล้วก็ขอ Ethereum Test ครับผม เราก็จะได้มา 0.2 นะครับผม โอเค เรียบร้อยแล้วนะ ทีนี้ไป Binance Smart Chain กันบ้างครับ ตัว Test วาง Address ลงไปนะครับผม เรียบร้อยครับ ทีนี้เราก็จะขอเหรียญฟรีทั้งหมดทั้ง 4 เว็บได้แล้วกดปิดไปเลยครับ ไม่ได้ใช้แล้ว รวมทั้ง Discord ด้วยนะครับ เราไม่ได้ใช้แล้วตอนนี้นะครับ เราทำแค่ตัว test ตัวเดียวเนาะ ทีนี้ครับเราขอเหรียญในหน้าเว็บแล้ว แล้วก็ขอเหรียญตัว test แล้วใช่ไหมครับ แล้วก็เราเชื่อมต่อกับตัว test Ethereum แล้วให้เราไปที่ปุ่ม swap ครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราเลือกโทเค็นครับผม เป็นโทเค็น Zeta เห็นไหม Zeta นะครับ มาแล้วครับผม เราจะ bridge ไปที่ไหนก็ได้นะครับ bridge ไปที่ตัว Binance Smart Chain ก็ได้นะครับผม เลือกเป็นเหรียญ Zeta ก็ได้นะครับ เราสามารถกด swap ได้เลยนะครับ ก็จะเป็นอันผ่าน quest ทันทีนะครับ ความพิเศษมันอยู่ตรงนี้ ถ้าเราเอาเหรียญ Zeta โดยปกติอะตัว swap อะครับ เราจะต้อง swap เหรียญ Zeta ไป Zeta ถูกไหม โดยพื้นฐานอะอย่างเช่นพวก Uniswap พวกPancake Swap เหรียญใดไปเหรียญนั้นถูกไหมครับ ความเจ๋งมันอยู่ตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวผมเลือกให้ดู ผมเลือกเป็นเหรียญ USDT โดยปกติอะ Zeta ส่งไปเป็น USDT อะมันทำไม่ได้ถูกไหม ถ้าเป็นพวก Uniswap หรือเป็นพวกของตัว Pancake อะแต่ตัวนี้มันทำได้ครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูเลย เนี่ยคือความพิเศษของมัน มันเหมือนกับมีโค้ดที่ดึงข้อมูลแล้วก็ swap ให้เราโดยอัตโนมัติอะคือเราเป็นผู้ใช้อะครับ เราสนใจแค่ความสบายใช่ไหมหนึ่งปลอดภัยสองความสบาย และ chain เนี้ยมันสบายจริงๆนะ คือเราสามารถเอา test Ethereum อะ โอนไปเป็น Bitcoin ก็ได้ โดยที่เราไม่ต้องไป bridge อย่างเช่น เราจะโอนจาก chain Ethereum ไป chain Binance เราก็ต้อง bridge สมมตินะ USDT ใช่ไหมเราก็ต้อง bridge USDT ไปชนแบบ chain Binance ก่อน แล้วจากนั้น chain Binance อะเราจึงค่อยไปใช้ Pancake Swap เป็นเหรียญ Zeta ถูกปะ หรือเป็นเหรียญอื่นๆ ถูกปะ แต่ตัวเนี้ยไม่ใช่ ตัวเนี้ยเราสามารถ swap ไปเป็นเหรียญอะไรก็ได้ที่มันมีในอัลกอริทึมของตัว Zeta Lab ที่เขามีไว้ให้นะครับทีนี้พอเพื่อนๆทำเสร็จปุ๊บเพื่อนๆก็จะได้คะแนนมา 7,000 point โดย 1 อาทิตย์นะครับเข้ามาทำ1ครั้งเท่านั้นเอง ง่ายไหมครับ ทีนี้ก็ point ตัวนี้ถามว่าใช้ทำอะไรได้ไหม ไม่ได้นะ เก็บได้อย่างเดียวนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นการเก็บ rank ไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะจ่าย AirDrop ที่เข้ามาใช้งานตัว Zeta Lab ของเขานะครับผม 1 อาทิตย์เข้ามาทำได้ 1 ครั้ง ส่วนการขอเหรียญนะครับ ขอได้ทุกวัน ส่วน ใน 24 ชั่วโมงขอได้ 1 ครั้งนะครับ เพื่อนๆก็อาจจะมาขอพร้อมกับตัว เหรียญตัว test ด้วยนะครับ เพราะเหรียญตัว test สามารถที่จะเอาไปใช้ swap ต่อได้นะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับผมอย่างเงี้ย อย่างเช่นผมใช้เหรียญ Ethereum ใช่ไหมครับ แล้วผม swap ไป เป็นเหรียญ Zeta อย่างเงี้ยผมก็ทำได้นะเดี๋ยวดู เห็นไหมครับ เราก็สามารถที่จะ swap เหรียญไอตัวของ Ethereum ไปเป็นเหรียญของ Zeta Chain ได้เหรียญ Zeta เลยได้นะครับผม นี่แหละคือความเจ๋งของมันนะครับ แล้วพอเพื่อนๆสมัครเสร็จปุ๊บนะครับ เพื่อนๆก็สามารถส่ง reference ให้เพื่อนๆสมัครต่อได้เนาะเพราะว่า leaderboard นะครับ เมื่อเราได้ไปเรื่อยๆอ่ะตรงเนี้ยคะแนน point เราก็จะเพิ่มจากการชวนด้วยนะ นี่คือการทำฟรีๆนะครับ ผมจึงอยากที่จะให้เพื่อนๆมาทำกัน ได้ AirDrop ติดไม้ติดมือไปก็ยังดีกว่าไม่ได้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ คลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่ไม่เคยเล่นตัว testnet ของตัว Zeta นะครับผม แล้วพบกันใหม่ครับ EQ จากบ้านบล็อกเชนคนบ้านๆก็ทำได้ขอบคุณมากครับ